ลำดับต่อไปนะครับเรามารับฟังกับ vision นะครับของผู้บริหารท่านต่อมากันเลยนะครับขอเรียนเชิญคุณอรรฆรัตน์ นิติพลครับประธานกรรมการบริหารบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ สวัสดีพี่ณวัฒน์นะครับ สวัสดีน้องอิงฟ้า สวัสดีผู้บริหารนะฮะ จากสบายเทคโนโลยี แล้วก็สบายมาสเตอร์นะครับ ผมในฐานะตัวแทนของอินดีมกรุ๊ปนะฮะ และบริษัทในเครือ แล้วก็พันธมิตรครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดี ขอขอบคุณที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของสินค้าดีๆ อย่างอิงฟ้าคอลลาเจนครับ ผมก็มีความเชื่อนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอินดีมก่อตั้งขึ้นมา เราต้องการจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เชื่อมระหว่างของที่ดีฮะเพื่อนำสิ่งที่ดีเนี่ยไปสู่ประชาชนคนไทย และสำคัญที่สุดคือสมาชิกกว่า 200,000 คนของอินดีมเนี่ยครับพร้อมนะฮะที่จะนำของดีๆนะครับที่ผลิตขึ้นโดยคนไทย และสามารถกระจายไปสู่คนทั่วประเทศได้ครับ แล้วผมก็เชื่อว่าระดับพี่ณวัฒน์นะฮะระดับมิสแกรนด์ระดับน้องอิงฟ้าครับการร่วมมือกันในครั้งนี้ฮะในเมื่อของที่ดีเนี่ยสามารถที่จะตั้งงานขึ้น เพราะธุรกิจเนี่ยมันก็คือธุรกิจ healthcare แล้วผมก็มีความเชื่อว่าคอลลาเจนตอนนี้ครับสามารถที่ไปอยู่ในบ้านของทุกคนได้สำคัญที่สุดเลยใครจะเอาไป เพราะฉะนั้นครับวันนี้ฮะพวกเราอินดีมและพันธมิตรฮะเราตั้งใจนะฮะจะนำคอลลาเจนนี้ไปสู่ทุกครัวเรือนในประเทศไทยครับ โดยฮะตั้งเป้าหมายไว้ว่าเดือนละ 100 ล้านบาท น่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมสำหรับสินค้าที่มีคุณภาพขนาดนี้ครับ ใช่ไหมครับพวกเราอินดีมครับ ถ้าใช่ขอเสียงตบมือด้วยครับ ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ กับน้องอิงฟ้าและพี่ณวัฒน์ที่จะเป็นอายุน้อยล้านคนต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณอัครรัตน์นิติพลนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดนะครับ